รายงานของ 101 World เกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยและกระบวนการยุติธรรมนะครับว่าตามดัชนีชี้วัดนี้มาตรวัดนี้เนี่ยเราอยู่ตรงไหนนะครับถ้าอยู่ตรงไหนในดัชนีหลักนิติธรรม ของโลกนะครับซึ่งเป็น World Justice Project นะครับ WJP Rule of Law Index นะฮะวัดเรื่อง Rule of Law แล้วก็เป็นบทความซึ่ง 101 World เขาเขียนลงนะฮะ เป็นชุดรายงานประจำปีที่ถูกจัดทำขึ้นเพื่อวัดหลักนิติธรรมในแต่ละประเทศ โดยวัดทั้งตามภูมิภาคและ รายได้ด้วยนะฮะผ่านการสำรวจครัวเรือนมากกว่า 149,000 ครัวเรือน และนักกฎหมายหรือผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมาย 3,400 คน โดยในปี 2023 มีประเทศที่ถูกจัดลำดับทั้งหมด 142 ประเทศ ซึ่งมีคูเวตและก็มอนเตเนโกรเป็น 2 ประเทศที่ถูกเพิ่มเข้ามาจากปีก่อนหน้านี้ ค่าดัชนีดังกล่าวแสดงให้เห็นภาพของหลักนิติธรรมด้าน rule of law ในทั้งหมด 142 ประเทศผ่านการให้คะแนนและการจัดลำดับ คราวนี้ WJP ชี้ว่าในประเทศที่ผ่านมาเนี่ยประชากร ขออภัยในปีที่ผ่านมานะฮะประชากรโลกมากกว่า 6,000 ล้านคนต้องอยู่ในประเทศที่มีหลักนิติธรรมนั้นอ่อนแอ หรือคิดเป็นถึง 76% ของประชากร ของโลกทั้งหมด หากมองในภาพรวมตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2023 หลักนิติธรรมถดถอยลงถึง 78%โดยปัจจัยที่มีความถดถอยมากที่สุด 3 อันดับแรกก็คือสิทธิขั้นพื้นฐาน การจำกัดอำนาจของรัฐบาลและกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ขณะที่ในช่วงปี 2022 ส่งต่อมายังปี 2023 ประเทศส่วนใหญ่มีหลักนิติธรรมที่ถดถอยลง โดยมี 82 ประเทศที่หลักนิติธรรมถดถอย 58 ประเทศที่ปรับตัวในทางที่ดีขึ้นนะก็ไม่ใช่แค่มีเรื่องแค่แย่ๆนะฮะ คือโดยรวมเนี่ยนะฮะประเทศซึ่งหลักนิติธรรมถดถอยตามดัชนีชี้วัดนี้นั้นมีมากกว่าประเทศที่หลักนิติธรรมนั้นปรับตัวในทางที่ดีขึ้น อย่างไรก็ดีก็มีถึง 58 ประเทศที่ปรับตัวในทางที่ดีขึ้น นี้ถามว่าของไทยเนี่ยอยู่ใน category ไหนนะฮะก็มาดูรายละเอียดกัน อันนี้เป็นรายงานซึ่ง มี World Justice Project นะฮะ WJP นะฮะ Rule of Law Index เป็นดัชนีที่ทำขึ้นมา สำหรับปีที่แล้วแล้ว 101 World เขาได้นำเสนอนะฮะ หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้หลักนิติธรรมถดถอยมาจากกระแสอำนาจนิยมหรือ authoritarianism ซึ่งยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผนวกกับการที่ระบบยุติธรรมนั้นไม่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้คนได้ กล่าวคือเห็นการปฏิเสธการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเพิ่มขึ้นอย่างมากในหลายประเทศ โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมทางแพ่ง อย่างไรก็ดียังมีบางประเทศที่สามารถเอาชนะเทรนด์ทางลบนี้ได้ โดยจากทั้งหมด 142 ประเทศ ประเทศที่มีคะแนนดีที่สุด 3 อันดับแรก ล้วนเป็นประเทศในแถบสแกนดิเนเวียนะฮะ ซึ่งอันนี้ตามคาดนะฮะ เดนมาร์ก นอร์เวย์กับฟินแลนด์เนี่ยดัชนีจะออกมาค่อนข้างดี ในขณะที่ 3 ลำดับสุดท้ายคือประเทศอัฟกานิสถาน กัมพูชาและเวเนซุเอลา นะฮะเพราะฉะนั้นข่าวดีก็คือไทยไม่ได้ติดอันดับรั้งท้าย อย่างไรก็ดีเมื่อมอง ในแง่แนวโน้มหรือเทรนด์ของ WJP เนี่ยเขาฉายภาพว่า 3 ประเทศแรกที่มีแนวโน้มปฏิเสธหลักนิติธรรมมากที่สุด คือบังกลาเทศ นั่นคือติดลบ 1.5% เซอร์เบียนะฮะ 1.6% แล้วก็เบลารุสติดลบ 1.9% ส่วนประเทศที่มีหลักนิติธรรมพัฒนาขึ้น นะก็คือ บัลแกเรียนะฮะพัฒนาขึ้น 1.7% ฮอนดูรัส เคนยา สโลเวเนีย พัฒนาขึ้น 1.6%แล้วก็จอร์แดนและเกรนาดาพัฒนาขึ้น 1.4% เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูตามชาร์ตนี้คุณจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะฮะ คุณจะเห็นได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยถูกจัดอันดับอยู่ที่ 82 นะฮะ เราได้คะแนน 0.49 จุด ส่วนอันดับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกนะฮะเราอยู่อันดับที่ 10 นะฮะ สำหรับในเอเชียแปซิฟิกและตะวันออกเนี่ย เอเชียตะวันออกและเอเชียแปซิฟิกเนี่ยอันดับ 1 คือนิวซีแลนด์นะฮะ 0.83 คะแนน อันดับที่ 2 คือออสเตรเลีย 0.8 คะแนน อันดับที่ 3 คือ ญี่ปุ่นนะฮะ 0.79 คะแนน ของไทยเนี่ยในเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกเนี่ยได้อันดับที่ 10 นะฮะก็ไม่แย่นะฮะอันดับที่ 10 ตรงนี้ได้ 0.49 คะแนน ถ้าดูในกลุ่มอาเซียนไทยได้อันดับ 4 นะฮะ รองลงมาจากสิงคโปร์มาเลเซียและอินโดนีเซียของเราได้ 0.49 คะแนน ถ้าดูในแยกส่วนเป็นอาเซียนอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คะแนนถือว่าไม่ได้รั้งท้าย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็น สุดยอดแบบเชิดหน้าชูตาแบบเลิศนะฮะ